สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการเรียนรู้ แนะนำ และสาธิตการทำงานของผลิตภัณฑ์ LANKO 751 โดยบริษัทพาเรตกรุ๊ปจำกัด ตัวอย่างภาพการแตกร้าวที่ต้องการการซ่อมแซมก่อนทำงาน LANKO 751 เป็นน้ำยาประสานคอนกรีตใช้เพิ่มการยึดเกาะระหว่างคอนกรีตเก่าและใหม่ ลดปัญหาคอนกรีตหลุดล่อนและแตกร้าว อันดับแรกการเตรียมและผสมสินค้า ผสม LANKO 751 กับน้ำสะอาดที่ใช้ผสมปูนฉาบในอัตราส่วน 1:3 นำส่วนผสมที่ได้ไปใช้ผสมปูนฉาบหรือปูนก่อทั่วไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในอัตราส่วน 1:3 ใช้สว่านปั่นจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันได้ดีไม่เป็นเม็ดหรือก้อนปูน จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนนำไปใช้งาน และพรมน้ำบนผิวคอนกรีตให้อิ่มตัวก่อนทำการซ่อมแซม ขั้นตอนการทำงาน วิดีโอนี้จะสาธิตการซ่อมแซมรอยแตกร้าวขนาดใหญ่ด้วยซีเมนต์ที่ผสม LANKO 751 ใช้เกรียงโป้โป้ซีเมนต์ลงบนพื้นผิวที่เตรียมไว้ กดให้เต็มร่องและทำการปาดซีเมนต์อีกครั้งเพื่อความเรียบของผนัง นำฟองน้ำชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดทำความสะอาดบนผิวซีเมนต์ ผลที่ได้หลังจากการซ่อมแซมด้วยซีเมนต์ผสม LANKO 751 คือการยึดเกาะระหว่างคอนกรีตใหม่และคอนกรีตเก่าที่ดีเยี่ยม ลดปัญหาการแตกร้าวในอนาคต LANKO 751 น้ำยาประสานคอนกรีตเพิ่มการยึดเกาะระหว่างคอนกรีตเก่ากับใหม่ ลดการหดตัวและรอยแตกร้าวบนผิวคอนกรีต ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมวิดีโอจากบริษัทพาเรตกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตสินค้าตาแลงโก้และเดฟโก้ ท่านสามารถติดต่อเพื่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ